สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อผู้นำกับการแก้ไขปัญหาการเกษตร ผ่านกรณีศึกษาของนายวิวัฒน์ สัญญกำธรหรืออาจารย์ยักษ์ ผู้นำในการผลักดันโครงการโคกหนองนาโมเดล เพื่อสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรไทยค่ะ ปัญหาการเกษตรในไทยเกิดจากหลายปัจจัยค่ะ ทั้งภัยแล้ง น้ำท่วม ซึ่งทำให้ราคาผลผลิตเนี่ยตกต่ำลง หรือการพึ่งพาสารเคมีจนเกินไป การปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำให้เกษตรกรเสี่ยงต่อการขาดรายได้และก่อการเกิดหนี้สินค่ะ อาจารย์ยักษ์มองว่าต้นเหตุสำคัญคือการจัดการทรัพยากรที่ไม่เหมาะสม และขาดแคลนความมั่นคงทางอาหารในครัวเรือนค่ะ อาจารย์ยักษ์ในฐานะผู้นำได้คิดและผลักดันโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งต่อยอดจากเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แนวคิดคือการปรับพื้นที่ให้มีพื้นที่ทำกิน เก็บน้ำ และปลูกอาหารได้ตลอดปี โดยแบ่งพื้นที่เป็นโคก ใช้สำหรับปลูกต้นไม้ยืนต้นและพืชผสมผสาน หนอง คือบ่อน้ำในการกักเก็บน้ำฝนและใช้เลี้ยงปลา นา คือพื้นที่สำหรับปลูกข้าวหรือพืชอาหารต่างๆ โมเดลนี้ทำให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเอง ลดรายจ่ายและมีรายได้หลายทาง และนำไปปรับใช้กับหลายพื้นที่ที่เคยเผชิญภัยแล้งอย่างรุนแรงอย่างเช่น ในภาคอีสาน โดยอยักษ์ได้สอนวิธีการปรับพื้นที่และปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เช่น ถั่วเขียว ฟักทอง พร้อมกับให้คำแนะนำในการเก็บกักน้ำฝนและการทำปุ๋ยอินทรีย์เอง ผลที่ได้ก็คือเกษตรกรมีรายได้ต่อเนื่องตลอดปี แม้จะอยู่ในช่วงภัยแล้งค่ะ
ต้องบอกกันว่าผมเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับก็ทำเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพที่ดินนะครับพัฒนาโครงการอะไรเงี้ยครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเอาจริงๆเราอยากจะเอาอสังหามารวมกับเกษตรเพราะว่าเกษตรมันคือความสุขในวัยเด็กของเราอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เราก็คิดโครงการขึ้นมานะครับว่าเราอยากจะให้คนเมืองเนี่ยครับออกมามีบ้านสวนเกษตรอยู่ไม่ไกลเมืองนะครับก็ จะต้องมีการปลูกผักปลูกต้นไม้นะครับมีบ่อน้ำ มีการทำเกี่ยวกับการทำการเกษตรนะครับอยู่ไม่ไกลกรุงเทพมากอะไรเงี้ยครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนาอยู่แล้วนะครับก็เป็นคนจังหวัดเลยครับเกิดที่จังหวัดเลยฮะแล้วก็พ่อแม่เนี่ยทำการเกษตรอยู่แล้วครับเราก็รู้สึกว่าการที่เราได้อยู่สวนเกษตรนะครับกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันมีความสุขครับ เราก็เลยคิดว่านะฮะยังไงก็อยากจะกลับมาทำเกษตรนะครับ ความรู้เนี่ยต้องบอกก่อนว่านะครับ เรารู้จากคุณพ่อคุณแม่แต่มันก็เป็นการทำเกษตรแบบสมัยดั้งเดิมนะครับก็เป็นเกษตรเชิงเดี่ยวซะมากกว่าครับก็1ปีก็ทำไร่อ้อยก็ เงินก็เป็นรอบปีทำสวนยางพาราทำไร่ข้าวโพดอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอเกษตรยุคใหม่เนี่ยผมอยากจะ ให้มันออกมาในรูปแบบของการเป็นเกษตรผสมผสานซะมากกว่าครับผม จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าพื้นที่เนี่ยเราต้องออกแบบให้เข้ากับบริบทพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพนะฮะดินน้ำลมไฟนะครับรวมถึงต้นไม้ด้วยนะครับ การออกแบบให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยต้องดูที่กายภาพนะครับก็ภายในสัดส่วนสมมุตินะฮะพื้นที่1ไร่เนี่ยนะครับผมก็จะออกแบบให้เป็นพื้นที่สร้างบ้านนะครับประมาณ 25% ครับ พื้นที่ปลูก 55% นะครับส่วนพื้นที่น้ำเนี่ยประมาณ 20% นะครับยังไงก็แล้วแต่ฮะต้องมีโคกเอาไว้สร้างบ้านแล้วก็ต้องมีแหล่งน้ำเอาไว้ดึงน้ำขึ้นมารดน้ำต้นไม้ครับผมแล้วก็ต้องมีพื้นที่ปลูกอย่างเพียงพอนะครับผม
ในฐานะผู้นำอาจารย์ยักษ์ได้ทำหลายสิ่งที่สำคัญเลยค่ะอย่างเช่นการนำหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่มาสอนให้กับเกษตรกรเพื่อจัดสรรพื้นที่เช่น 30% ขุดสระน้ำ 30% ปลูกข้าว 30% ปลูกพืชผสมผสานและอีก 10% เป็นที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ก็ยังได้สร้างเครือข่ายเกษตรกรเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังช่วยผลักดันนโยบายระดับประเทศในช่วงดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเกษตร เพื่อขยายแนวคิดนี้ไปทั่วประเทศ กรณีของอาจารย์ยักษ์ทำให้เราเห็นว่าผู้นำที่ดีไม่ได้แก้ปัญหาเพียงแค่ชั่วคราวแต่จะสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน เพราะผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และฟังเสียงของชุมชนและลงมือทำจริงสามารถเปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ค่ะขอบคุณค่ะ